อันยองวันอาทิตย์ มื้อนี้ก็สิพาไปเลาะคือเก่าล่ะจ้า หลังจากที่หยุดวิดเอาเปมาสองมื้อเหตุผลคือขี้คร้านซื่อซื่อ มื้อนี้ก็สิพามาโผล่พี้ล่ะวัดพงอึนซาจ้า ถ้าถามว่าเป็นหยังคือพามาวัดก็คือว่าอิชิเป็นคนธรรมะธัมโมจนหมู่ให้ฉายาว่าแม่ชีพู้นเดะ ส่วน location วัดนั้นอยู่ไสสามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยจ้า มันจะอยู่ตรงข้ามห้าง โคเอ็กซ์ มอลล์ วัดนี้อิชิสิมักมาประจำเลยเด้อจ้าเวลาที่รู้สึกบ่สำบายใจหรือคิดฮอดบ้าน มุมเก่ามุมเดิมที่มักมาเลยก็คือหม้องนี้จ้า รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมแล้วอิชิก็สิใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเพื่อให้จิตใจสงบ เสร็จจากการไหว้พระแล้วก็หาหม้องไปต่อตั่วเราบ่แม่นเจ้าภาพกฐินสิอยู่หยังโดนแท้น้อจ้า ไหว้พระแล้วก็ต้องหาเซิน สถานที่นี้ก็สิอยู่ระหว่างทางกลับบ้าน อิชิเห็นแล้วน่าสนใจดีก็เลยแวะลงมาเล่นบ่รู้จักดอกว่ามันชื่ออิหยัง ส่วนสถานที่เล่นตรงนี้สิมีค่าบริการคนละหกพันวอนเด้อจ้า คือเก่าล่ะจ้า ต่อคิวเกือบชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ได้ไถอยู่รอบเดียว เบิ่งแหน่คนหลายหลายมื้อนี้ก็เป็นวันหยุด มันเป็นช่วงหยุดเทศกาลซอลลันของเขา ปีใหม่ของเกาหลีจ้า ถามว่ามื้อนี้มีหมู่มาบ่ก็ฉายเดี่ยวคือเก่าล่ะจ้า
ถามว่ามีหมู่เที่ยวบ่ก็มีอยู่จ้า แต่ว่าโดนโดนพ้อกันเทื่อ
ฮอดคิวแล้วก็ไป ไปไสก็ไปคนเดียว ไปเที่ยวก็เที่ยวคนเดียว กินก็กินคนเดียว บ่เหงาเฮ็ดบ่ได้อีหลีเดะจ้าแบบนี้ คนอื่นสู้ชีวิตเรื่องเฮ็ดงาน แต่อิชิสู้ชีวิตเรื่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นไวกิ้งของเด็กน้อยแต่ก็อยากเล่นอยู่เดะค่ะ แต่เขาให้แต่เด็กน้อยขึ้น รถไฟก็คือกันขายาวนั่งบ่ได้ อันนี้จักไปเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้ ตักกุ้งบ่ แล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์จ้า อยากลองเฮ็ดเหลือเกิน นั่นก็คือต้มรามยอนนั่งกินอยู่ริมแม่น้ำฮัน เป็นความใฝ่ฝันที่อยากสิมาปิกนิกริมแม่น้ำฮันกับคนรัก แต่ว่ามื้อนี้ก็ฉายเดี่ยวอะค่ะ รอ รอเขาว่างแล้วเขามาก็จั่งสิได้พามาใหม่ เอ้า บัดทีนี้ก็หามุมหา location เหมาะเหมาะนั่งซดร้อนร้อนเด้อพี่น้อง ซดรามยอนร้อนร้อนริมแม่น้ำฮัน แล้วก็เห็นวิวลอตเต้ทาวเวอร์เด้อพี่น้อง ได้หม้องนั่งแล้วก็อ้าว ซวบบัดนี้ เทิงกินเทิงยากนำผมลมก็แรง หูฟังก็พันกัน จักหน่อยมันก็ตกใส่ถ้วยมาม่าของข้อย จั่งแม่นแซ่บแม่นนัวหลายต้มมาม่าถ้วยละหมื่น นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าความสุขพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวเมือบัดนี้มื้ออื่นก็เฮ็ดงาน โรงงานอื่นเขาได้หยุดเก้ามื้อ แต่ว่าอิชิก็หยุดเก้ามื้อคือกันหยุดเอง สองมื้อบ่ได้รับเงิน มื้ออื่นก็สู้ค่ะ ผู้ใดสิหยุดก็หยุดโลด สำหรับมื้อนี้อิชิกลับไปพักผ่อนก่อน มื้ออื่นสิได้ไปสู้กับงานกับหัวหน้าอีก บาย